สำหรับใครที่สนใจเกี่ยวกับการซื้อขาย ID นะครับผมก็ขอแนะนำกลุ่มของแอดนนเลยนะครับเป็นกลุ่มซื้อขายแลกเปลี่ยน ID โดยเฉพาะนะครับสำหรับใครที่สนใจอยากจะเข้าก็สามารถเข้าไปได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับซึ่งแน่นอนว่าระหว่างการซื้อขายแลกเปลี่ยน ID เนี่ยก็จะมีโอกาสที่ท่านผู้ชมจะถูกโกงนะครับแนะนำให้ไปกลางกับแอดนนเจ้าของกลุ่มนะฮะเพื่อความปลอดภัยของคุณผู้ชมเองเนาะแล้วก็ตัวแอดนนเนี่ยเขามี ID ดองเพชรนะครับขายให้ด้วยสำหรับใครที่สนใจแบบว่าอยากจะซื้อไปสุ่มเล่นหรืออยากจะเริ่มปั้น ID ใหม่ๆนะครับก็ลองติดต่อสอบถามพี่เขาไปได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเช่นกันนะครับเดี๋ยวรายละเอียดเพิ่มเติมผมจะขึ้นไว้ที่หน้าจอตรงนี้เลยนะครับผม
You came into my life just like another season. Not for them, just a time, just like another season. You came into my life just like another season. Not for them, just a time, just like another season.
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้อยู่ในเกม One Piece Bounty Rush นะครับกับการรีวิวนี่เลยนะฮะเบนเดอร์แมนเลเวล100นะครับ <laughs> ที่เราสุ่มมาจากคลิปที่แล้วนะครับแล้วก็พูดไว้ในคลิปที่แล้วนะครับว่าผมจะทำเบนเดอร์แมนก่อนแชงเนาะประมาณนั้นนะครับผมยังไงก็ฝากคุณผู้ชมช่วยกันกดไลค์กด subscribe ด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวเรามานั่งดูความสามารถ skill กับ trait ก่อนที่จะไปเล่นกันก่อนดีกว่านะครับยังเป็นตัวใหม่อยู่นะครับตัวนี้สำหรับลุงเบนของเรานะฮะเดี๋ยวเราจะเริ่มจาก skill กันเลยแล้วกันนะฮะไม่เป็นการเสียเวลานะครับคุณผู้ชมครับ skill ที่1ของเบนเดอร์แมนนะครับจะเป็น skill ทำสถานะระยะไกลนะครับเป็นสถานะใหม่นะครับอันนี้เพื่อนผมมันพูดประมาณว่ามันเป็นสถานะเขาเรียกข่มขวัญเป็นสถานะข่มขวัญนะครับผมใช้โดนศัตรูศัตรูก็จะติดสถานะข่มขวัญเนี่ย10 วินาทีนะครับแล้วก็โดนลด speed ด้วย 20% นะครับถ้าเกิดเราอัพ skill เต็มนะฮะระยะเวลา 10 วินาทีเนาะ cooldown 24 วินะครับสถานะนี้นะครับจะคล้ายๆกับของเพโลนาก็คือจะโดนใบ skill ที่ 1 กับ skill ที่ 2 ประมาณนั้นนะครับถ้าเกิดใครโดนสถานะนี้ไปเนาะประมาณนี้ ส่วนของ skill 2นะครับจะเป็น skill ที่ทำ damage ระยะ extra long range ก็คือไกลมากนะครับแล้วก็ยิงอันนี้ผมเสริมให้ก็คือไอตัว skill นี้มันยิงทะลุโล่โดฟามิงโก้ได้ด้วยนะครับที่สำคัญคือเขายิงไม่สน defense ด้วยนะครับ base damage ตอนอัพเต็มเนี่ยจะอยู่ที่422นะครับ422นี่อาจจะดูเบานะครับแต่ว่าอย่าลืมนะว่ามันยิงไม่สน defense นะก็คือเข้าเนื้อแรงสัสๆนะมี knockback ด้วยนะครับ cooldown 34 วินาทีตอนอัพเต็มนะครับคร่าวๆสำหรับ skill ที่ 1 กับ 2 นะครับ ต่อไปก็ trait นะครับ trait มี 1 3 4 5 trait 1 มี 5 trait นะครับผมไม่ดิ trait 1 มี2แล้วก็ character trait ธรรมดาเนี่ยมีประมาณ 3 นะครับก็คือ trait แรกของตัวเบนแมนเนี่ยเมื่อเขาตีปกติที่ 3 จะ knock enemy back ได้นะครับก็คือ knock back นั่นแหละนะครับประมาณนั้นแล้วก็ถ้าเกิดเขาทำการกด skill ที่ 2 โดนศัตรูนะครับผมศัตรูที่โดน skill ที่2นะจะถูกเพิ่ม cooldown skill 30% นะครับ ฮะแล้วก็เมื่อเขาทำการโจมตีศัตรูที่ติดสถานะถูกข่มขวัญอยู่นะครับผมจะเพิ่ม damage 50% โอ้แรงนะนี่นะครับแล้วก็จะรี cooldown ท่า2ให้ 15% ด้วยนะครับก็คือเราใช้ skill 2โดนศัตรูปุ๊บมันจะมีระยะเวลา10 วิที่เราจะสามารถทำ damage ใส่ตัวนั้นได้เนาะแล้วก็จะได้ damage เพิ่มได้ cooldown อะไรพวกนี้นะครับ นั่นคือ character trait นะฮะต่อไป trait ที่1นะครับโอ้ผมบอกเลยนะว่าในโซน trait 1เนี่ยแม่งทำมาแก้อาคายนูเลยเว้ย นะครับก็คือเมื่อตัวของเบนแมนยืนอยู่ธงของตัวเองนะครับผมจะลด damage ที่ได้รับลง 30% แล้วก็จะลด damage จากการโจมตีปกติลง 50% นะครับเรียกได้ว่าอาคายนูนี่ตอนกดท่า2มาแล้วตีธรรมดานี่แทบไม่เข้าเลยครับลด damage 80 นะฮะและที่สำคัญนะผมเขายังมีลดระยะเวลาในการติดสถานะผิดปกติลงอีก 80% ด้วยนะไฟท่วมติดแป๊บเดียวนะครับโอ้โหสุดยอด แม่งทำมาแก้ข่าวตัวนี้น่าเล่นผมบอกผมถึงสนใจผมเห็น trait นี้ผมสนใจเว้ยเป็นแมนเนี่ยกูจะมาตบอาคา ต่อไป trait ที่2นะครับก็จะได้มาตอน5ดาวไปแล้วเนาะตัวละครนะครับก็คือเมื่อตัวเบนแมนเข้าไปอยู่ในธงของตัวเองนะครับที่มี เกจนะครับประมาณ 80% นะครับขึ้นไปนะฮะจะทำให้ตัวเบนแมนมันกันชนเซได้แล้วก็โดน knockback มามันจะไม่กระเด็นด้วยมันจะล้มแทนนะครับต้องเป็นธงของตัวเองนะแล้วก็ treasure gauge ต้องประมาณ 80% ขึ้นไปนะครับเราถึงจะได้ trait นี้มาใช้นะครับกัน knockback ได้อะไรประมาณนี้นะฮะแล้วก็ถ้าเกิดเรานะครับตัวเบนแมนเนี่ยครับทำการ knockback ศัตรูได้นะครับจะรีเลือด 15% นะครับแล้วก็จะลด cooldown skill ที่ 1 15% ครับก็ตีฮิตที่ 3 บ่อยๆนะครับตัวนี้อ่ะประมาณนี้ครับผมสำหรับความสามารถของเบนแมนนะครับส่วนเหรียญนะครับก็ผมให้เพื่อนผมปั้นมาแล้วนะครับเป็นเหรียญสายแทงลด damage ประมาณ 15% นะครับพอดีว่า ID นี้มันเป็น ID ใหม่มันไม่ทันเหรียญอีเวนต์เอเนลอันเก่าผมก็เลยให้เพื่อนผมเนี่ยผมไม่ใช่ให้เพื่อนผมหรอกเพื่อนผมมันทำมาให้นั่นแหละ มันไปเอาไอเอเนลในโคล่ามาใส่นะครับแล้วก็ option ก็ประมาณนี้เนาะอ่ะโอเคครับเดี๋ยวเราไปลองเล่นกันดูดีกว่าครับสำหรับเบนแมน โอ้โหแล้วดูด่านสิครับดูด่านท่านผู้ชมเบิ่งด่านเห็นไหมอาราบัสตาสเตรทตอนเช้า เป็นด่านไกลนะครับเป็นแมนชอบมากท่าสองมันยิงแบบ extra long range นะคุณผู้ชมลองคิดสภาพก็ god อุซบดีๆเลยฮะ ยิงไม่สน defense ด้วยแล้วก็มี knockback นะครับผมโอ้โหยิงทะลุโลโดไฟมึงเอ้ย บันเทิง อาคานี่ไม่ต้องพูดถึงครับเจอแมนนี่ยืนยิ้มเลยแมนบอกกวักมือเรียกเลย เอาปืนตบหมวกหลุด อาคาอินุะ สุดยอดคือมันกันตีปกติด้วยแล้วลด damage อีกนะครับตอนอยู่ในธงอ่ะ มันโหดมากนะเบนแมนเนี่ยลด damage อาคาตอนกดท่าสองมัน80เลยนะแล้วก็แบบว่า คือมันมีลดเวลาในการติดสถานะด้วยก็คือ meta ความสามารถมัน meta โอเคแค่ตีไม่สน defense นี่ก็น่ากลัวแล้วนะครับ แม่งมียิงทะลงทะลุแม่งมีกันสถานะอีกนะ แล้วแม่อาคามันไม่อยู่ทีมนู้นผมจะตบไปด้ามปืนนั่นแหละ ครับแล้วก็อันนี้เขาแดดไปแล้วนะเดี๋ยวรอให้เขาดึงธงจะยิงระยะไกลอุ้ย โอ้ ลากหัวน้องพี่แม่นเอามันไม่โดนเหรอโอเคขอโทษ คือโอ้โหแชงมันกันซีซีด้วยโอ้ย เฮ้ย เก่งๆเหรอวะ เฮ้ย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 แต่ว่ามันเจ็บแล้วนะผมรอไอ้ฮาคิผมแดงมันหมดก่อนเดี๋ยวผมจะแปะสถานะใส่มันนะครับ โอ้โหไม่ได้ด้วย ใบก่อนโอเคเรียบร้อยครับโดนใบ ฮึช ฮึชไม่มี การตายเหรอน้อง <laughs> รู้สึกสะใจไว้เหี้ยแปะสถานะได้แล้วยิงซ้ำเนี่ยโอ้โห increase damage 50% นะครับเพราะว่าเขาติดสถานะอยู่เนาะเราจะ burst damage ได้แรงขึ้นนะครับ ประมาณนั้น <coughs> ตรงนี้ก็เดี๋ยวเราก็เหมือนเดิมครับ <laughs> ก็รอให้เขาดึงให้เสร็จจากดึงก็ดึงไปแล้วก็แปะ นั่นแหละ ตีนเพียบตีนเพียบเลยโอเคผมยิง นี่โอ้ยโดนก็ยังโดนอยู่ เฮ้ยเป็นแม่มันโดนผมยิงใช่ไหมมันยิงทะลุคนอื่นด้วยป่ะถ้าผม ความรู้สึกมันบ่งบอกครับใช่ โอเคครับเราใบ้เขาก่อนนะใจเย็นแล้วก็เก็บเลือดเนี่ย หน้าด้านป่ะตบอะไรเฮ้ย อย่าน้อง เลลี่เนี่ยก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าจะรับมือกับเบนแมนนะผมคิดว่าตอน dodge เลลี่น่าจะยังทำ damage ได้อยู่นะถ้าเกิด dodge perfect ตอนที่ติดสถานะไปแล้วเนาะ เลลี่น่าจะไหวนะครับ กึกกึกนานไงกูว่าแล้ว <laughs> ใจนายมันไม่นิ่งพอเพื่อนเบนแมนยืนทำไร โป้แฮกซอด ลากหัวคมๆน้อง อย่าพี่ยิงแบบ extra long range <laughs> พี่ยิงแบบไกลโคตรอะครับน้องๆโอเคครับติดโล่ ดอไม่ได้ไม่เป็นไรครับเราใบ้เขาก่อนนะ โอเคครับอ่ะ โอ๊ยอ๋อผมติดสถานะตันแป๊บเดียวนี่ว่า ไปไหนผมติดตันแป๊บเดียวเองเหรอเมื่อกี้เห็นปะคือโดนแบบวิเดียวแบบวิเดียวอ่ะโอ้เอาจัด <coughs> ครับตรงนี้แล้วก็ปล่อยเพื่อนรับมือนะแต่กลับมาช่วยเพื่อนกันตรงนี้แป๊บหนึ่งนะ ใบก่อนใบให้แล้วเพื่อนอ่ะฟรีจัดการนะครับ เดี๋ยวเรากลับมากันตรงนี้นะครับเพราะเพื่อนเราไม่น่าจะไหวนะครับ <laughs> มา โอเคครับ dodge ได้มาเลยน้องพี่ให้2น้องนี่เหรียญลด damage 15% แล้วพี่ลด damage จากการตีปกติโอ้โหความถึกนี่มันอะไรกันโอ้นี่ตัวโกงตัวโกงอะไรมึงไปไหนไปไหนเอ้ยเอ้ยพี่มันขอ เป้าแฮกซัว ก่อนจบไอสัตว์ตายคาธง <laughs> อ้าวโอเคคุณผู้ชมครับเหมือนรอบที่2นี้เราจะดวงไม่ค่อยดีนะได้เป็นด่านเกาะซาบันดี้แทนเนาะ แต่ <coughs> ยังดีที่ไม่เจอบอทนะครับก็อย่างที่เห็นนะครับว่าเบนแมนมัน burst damage ค่อนข้างดีนะครับ combo มันก็จะแบบว่า1เนาะท่า1ให้เขาติดสถานะนะครับแล้วก็แบบยึกยือรอเชิงเขาหลบซะหน่อยนะครับแล้วก็อัดท่า2เข้าไปเลยนะท่า2เราก็จะแรงขึ้นนะเพราะว่าเขาติดสถานะอยู่จะโดน damage แรงขึ้นเนาะประมาณนั้นนะครับแต่ถ้าเกิดเอาไปเล่นใน rank จริงๆเนี่ยความสามารถ meta ที่ได้ใช้น่าจะเป็นลด damage กับไอ ไอ้ลดเวลาในการติดสถานะลงเห็นไหมเมื่อกี้ผมโดน stun แค่วิเดียวยังไม่ถึงวิเลยมั้งผมหายแล้วนะครับเห็นไหมเป็นความสามารถ meta สุดๆนะครับเพราะว่าตัวละครสมัยนี้อย่างนึกภาพนะก็แบบฟี่ EX เงี้ยแม่ง stun มาอะไรเงี้ยโอ้โหมึงเอ้ยไม่ต้องทำอะไรกันแต่ว่าเรายังพอมีจังหวะในการ dodge ได้นะถ้าเกิดเราไปเล่นใน rank สูงจริงๆนะครับ อาจจะปิดสกอร์ได้บางตัวนะครับในการ burst skill combo ได้ไอ้กดท่าหนึ่งเดี๋ยวนะ หายละ โอ้ยอ้าว เฮ้ยเอา dodge ไปแล้วนี่ อ่ะแล้วเขาไม่ดึงธงอ่ะโอเคดึงก่อนโอเค อึช แป๊บนึงนะ เฮ้ยผมจะใบโรเจอร์ก่อน เขาใบไม่โดนอุ้ยแต่ผมถึกมากอ่ะ นี่คือผมถึกมากเลยนะเนี่ย เดี๋ยวใจเย็นๆนะใจเย็นนะ ตีก่อนโอเคเราต้องพยายามตี knockback นี่หว่าเพราะเราจะเอาเลือดคืนเนาะผมลืมไปได้ไงเนี่ยชิบหายแล้ว คุณผู้ชม ผมลืมจริงแต่ว่า ผ้าบาทเอายังไม่ใช่ เฮ้ยปิงพระบาทหน้ามึง ไอ้เชี่ยไอ้ dodge ได้ยังไงน้องใบไปก่อนตีแล้วก็ knockback เอาเลือดคืน dodge ได้ด้วยโอ้โหตบด้วยด้ามปืนอย่าหมวกหลุดหมดจังหวะได้ดูแชงยังหมวกหลุดอะก็คิดเอาน้องยังไง อะไรครับพี่ถึกน้องพี่ถึกพี่ของเจ๊งต่อยมัน <laughs> โดนพี่หลับดาวฆ่าตาย เฮ้ย พระองค์โอ้ยิงทะลุไอสัตว์ตายสอง พระ <laughs> องค์งั้นหรือมาผมรู้ท่านผู้ชมกำลังคิดถึงเพลงอะไรอยู่ยาหยุด ไม่ได้ <coughs> สัตว์ในช่องกูบินเฮ้ย ผมมึงคิดอะไรกัน อุ้ยดอกไม่ได้อะไรแต่ตบโอ้โหแรงอย่างงี้มันตบมันใช่ไหม เห็นปะเราติดสถานะเดี๋ยวมันจะมีจังหวะดอสอยู่นะครับไปดูท่านผู้ชมดู เห็นไหม เราตั้งสมาธิดีๆนะครับถ้าเกิดเราเจอกับเยลูฟี่อย่างเงี้ยถ้าเกิดเราคือเราไม่ต้องมารอหลบหมัดจังหวะแบบ หมัดรัวๆรอหลบหมัดท้ายมันไฮไลท์เว้ย เฮ้ยผมจะยิงโรเจอร์ พระองค์เอาเหี้ย <laughs> ยิงไม่เข้า <laughs> เขาไม่ได้ติดสถานะแล้วเราไม่ได้ increase damage นะครับ ต้อง <coughs> เอาเลือดคืนก่อนนะตอนนี้โอเคตีเลือดคืนมาก่อน หลบโรเจอร์แป๊บปุ๊บไม่ได้โอเคใบก่อนโอ้โหมันหลบใบผมได้ว่ะ โอเคแต่ว่าโอ้โห คือเราโดนตีลด max HP มานะอันนี้เป็นความสามารถแชงนะเราโดนไปตอนต้นเกม โหคือแบบยืนรับคนเดียวโอ้โหคนเดียว3เลยเหรอ อันนี้ต้อง dodge ครับไม่ได้ โอ้โห เรียบร้อย โอเคเฮ้ยถ้าแพ้ด่าพ่อเลยนะเฮ้ยเอา dodge ไปแล้วเรียบร้อยครับผมพระองค์ทรงเสียเฮ้ยไม่ใช่ เอาโหแม่งหลบอีกชิบหายแล้วคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะไปทำสถานะ นั่นแหละ ตบแม่งเลยอ่ะแพ้โอ้โหกูโดนอาถรรพ์ใส่โล่โอ้โห โอเคครับผมได้หมู่เกาะซัมบันดี้นะครับท่านผู้ชมคิดว่าคลิปนี้ผมจะบินปะ คิดว่าผมจะบินไหม โอ้โหแม่งเจอแชงค์แมนเต็มเลยว่ะแต่ว่าเราตึงเนี่ยเพราะว่าเราสุ่มมาในสุดจัดเลยนะกดไป 3,000 เพชรแม่งจัดมาเวล100เกินมา2ตัวด้วยชิบหาย โอเคก็ประมาณนั้นอย่างที่เห็นนะครับว่าตัวเบนเนอร์แมนอ่ะ <coughs> มัน meta แน่ๆนะครับคือเยยธงมันลด damage ตีปกตินะครับตัวสมัยนี้เราเจอก็ถ้าเกิดเราไม่โดน burst ตายเราก็จะต้องโดนตีปกตินะครับซึ่งตรงนั้นมันช่วยได้เยอะนะเรามีตี knockback ได้เลือดคืนอีกเราเทได้อยู่แล้วไม่ต้องห่วงนะครับยิ่งมีการสถานะมาไหมอย่างช็อตเมื่อกี้ผมพยายามเล่นสุดเลยนะช็อตเมื่อกี้ที่ผมโดนลูฟี่ต่อยอยู่แล้วผมพยายามแบบจะหลบหมัดสุดท้ายได้นะเห็นไหมถ้าเกิดเป็นตัวอื่นที่ไม่มีการสถานะเลยอ่ะคือมันจะหลบไม่ได้อยู่มันหลบไม่ได้แล้วมันโดนหมัดสุดท้ายอยู่แล้วนะครับแต่ว่าเมื่อกี้เรามีการ stun อยู่นะ80 เปอร์นะครับคือเราติดปุ๊บมันมีจังหวะเราหลบได้หลบเก่งๆยังไงก็ได้อยู่แล้วคนที่หลบเป็นอ่ะแต่เมื่อกี้ผมฟุกนะไม่ต้องใส่ใจ นะหลบนะมันมีสถานะ meta มามันทำให้เราแบบว่าเล่นง่ายขึ้นนะครับอันนี้ก็จะขึ้นใช่ไหมโอเค เฮ้ยมันมีคนดอสไปแล้วอะผมก็ยิงเลยดิทางนั้นนะ นั่นน่ะกลางกะโหลกอะโดน2อะไรน้อง โอ้ยไม่เข้าครับอุ้ยแต่ว่าเราโดนตัด max HP นะเราโดนลด max เลือดลงนะครับ นี่ก็จะเป็นข้อเสียนะครับ <laughs> คือโดนแชงโดนลด max เลือดเราก็จะรีเลือดได้น้อยลงนะครับ <coughs> โอเคผมจะใบไอ้ฟี่ตรงนี้ก่อนผมจะเอาเลือดคืน เอาโอเค ตีที่3ไปเลยนะจะเอาเลือดโอเค มันควรจะรีเลือดแรงกว่านี้แต่ผมโดนลด max HP ลงไปนิดนึงอ่ะ อ้าวไม่โดนเฮ้ยอุตส่าห์ยิงดักไอ้บ้าไม่โดนเฉยแม่งกูยืนยิงเนียนๆเลยนะพระองค์อะพระองค์ <laughs> บินเชื่อกูไหมบินไม่ โอ้โหแม่งลด defense ก็มาทำทุกอย่างลูฟี่กูบอกตอนนี้กูทำทุกอย่าง ใบก่อนนั่นแหละเรียบร้อยไอ้ต่อมันเอ้ยโอ้โห combo เพื่อนสวยสวยสวยโอเค <coughs> เดี๋ยวจะโคบฝั่งนี้ไว้เดี๋ยวผมจะเก็บแชงนะตัวต่อไปมึงมานี่ โอ้มันได้ไอ้ฮาคิผมแดงเพิ่มอ่ะแต่ว่าแชงเอ้ยแชงมันไม่มีการตายยิงเลยยิงเลยเอ้าเล็งมาหาเอ้าเฮ้ยเล็งมาหาใครอ่ะเอ้า โอ้โห ผมลืมไปคุณผู้ชมว่าแฉงตอนมัน มีฮาคิผมแดงอยู่อ่ะมันจะไม่ตกเป็นเป้าเว้ยมันจะเป็นเป้าตีปกติเฉยๆนะครับ ได้ไหมเนี่ย อ่ะโดนอยู่ นั่นแหละสวยเพื่อนโอเคตรงนี้ดึงนะครับ ใบโดฟาแป๊บ ไม่ถึงว่ะ last shot เอ้ยเนี่ยสวยสวยไอ้เพื่อนนายให้เราฆ่าเถอะเชื่อเรา <laughs> ดึงช่วยกันช่วยกันช่วยกัน โอเค <coughs> ผมว่าตอนนี้น่าจะแพ้แหละน่าจะแหละ เพราะทีมผมมันมีแต่สายหมัดอ่ะไม่มีคนมาวิ่งเก็บธงครับ ฮึชฮึชโอเคเฮ้ยแต่ถ้าฆ่าหมดนี่ก็ไม่แน่นะ ไม่แน่นะน้องเอ้ยเอาเลยเอาดิเอาดิเอาดิน็อกไปละเฮ้ยเอาเชี่ยเกมพลิกเฉย น่าจะเพราะว่าเขากลูกันลงมาหมดเลยนะ <laughs> ไม่ยอมแบบมีคนวิ่งไปจุกธงอะไรเงี้ยแต่ผมต้องกลับไปกันนะถ้าเงี้ย ได้ไหมเนี่ยน่าจะได้แหละไม่ต้องกลับไปหรอกดูในนี้แบบเขาไปไล่กันข้างบนอยู่นะแต่ตรงนี้ผมต้องมาช่วยกันนะถ้างั้น เดี๋ยวใบแชงก่อน แม่งติดฮาคิผมแดงกันหมดเลยโอ้โหชิบหายละ ตีไปก่อน โอ้ย โอ้ยชิบหายแล้วเอ้ยยา เฮ้ยชะงักก่อนชะงักก่อน เฮ้ยมันโดนแค่สวยสวยสวย โอ้โหเป็นไงการกันธงระดับ pro player ไอสัตว์เอา ยืนมืนเรียบร้อย <laughs> ประมาณนี้นะครับเห็นไหมมันจะมีได้ใช้แน่ๆเลยคือก็จะเป็นลด damage นะครับลด damage กับไอการสถานะผิดปกติเนาะ แล้วก็ไอจังหวะทำ damage ของเราเราก็น่าจะมี damage เพิ่มเติมนะครับเพราะว่าเราได้ไอ buff attack ไม่ใช่ buff attack เดี๋ยวมันเป็น buff increase damage 50% จากการที่เราทำสถานะใส่ พวกตัวที่มันไม่มีการสถานะคือถ้ามันโดนไอเนี่ยโดนท่านี้ถ้าผมจำไม่ผิดมันจะไปใช้ใน ภาคมารีนฟอร์ดปะที่เบนแมนมันเล็งปืนใส่คิซารุไหมถ้าผมจำไม่ผิดท่านี้นะครับเป็นท่าข่มขวัญเนาะเนี่ยถ้าเกิดใช้โดนเนี่ยตรงนี้ไอ้พวกตัวที่ติดสถานะข่มขวัญอยู่แล้วเราไปทำ damage ใส่เพิ่มเนี่ยก็จะโดน damage แรงขึ้นนะแนะนำให้1พอ1โดนปุ๊บแล้วหาจังหวะยิง2ดีๆนะครับเพราะมันยิงทะลุหลายคนมากเห็นไหมเมื่อกี้ยิงทะลุหลายคนมากยิงทะลุโล่โดฟ้าแล้วมันไกลแล้วมันไปส่วน defense โอ้โหผมบอกเลยตัวนี้น่าจะเล่นอีกสักพักเลยนะครับพักใหญ่ๆเลยเพราะมันมีการสถานะมาให้อะ สุดยอดมาก ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับเบนเดอร์แมนนะครับผมก็คร่าวๆเป็นคลิปรีวิวขำๆไม่ต้องไปใส่ใจมากมันแรงไม่ค่อยสูงอย่าไปซีเรียสนะ โอเคก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ